ก็คง ดูหิ่งห้อยทานข้าวหรือทานข้าวดูหิ่งห้อยไม่รู้ละอะไรก่อนนะก็ ก็แยกย้ายกันกลับ เที่ยวพิจิตรพิชิตเมืองชาละวันดูหลากหลายนะครับ เชิงวัฒนธรรมเชิงนิเวศแล้วก็เชิงด้านการเกษตรนะครับ ไปพระนะครับ ตอนนี้มาชมสวนเกษตรสวนส้มโอ ส้มโอท่าข่อยเป็นหนึ่งในคำโอท่าข่อย ผู้ว่าเคยรับราชการอยู่ที่นี่ในตำแหน่งวิศวกรโยธา ระดับหกโยธาจังหวัดพิจิตร ก็กินส้มโอท่าข่อย
แล้วใช้เวลาเท่าไหร่อะ
เกษตรจังหวัดกรมวิชาการเกษตร
ไม่เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวนายลุกขึ้นกลับเลยทำไง
อยากให้ฟื้นฟู
เขาก็ไม่ได้กิน เออลองดูสิไม่ไปเตรียมงั้นไปทำเตรียมไว้น้ำเลี้ยงด้วย
ส้มโอท่าข่อยซึ่งอยู่ในคำขวัญ ถ้าพวกเราทำไม่ได้ก็แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนคำขวัญใช่ไหมครับพี่น้อง ต้องเปลี่ยนเป็นเขาแตงกวาแล้วนะครับ เอาท่าข่อยออกไป
เราก็ มีอ่ารับจากกลุ่มแล้วจะมีวิชาการต่างๆ แล้วพันธุ์อื่นก็เริ่มเข้ามาอีก ก็มีอยู่สี่ห้าสายพันธุ์นะครับปล่อยก็ราคาไม่จูงใจเลยพื้นที่เหลือน้อยลงครับ ของผมปลูกอยู่แล้ว ผมเป็นข้าราชการแต่เออร์ลี่ แล้วก็ ผมว่า ได้ปีกว่าๆแล้วผมก็มีผลงาน
นายทิติพงศ์มีมากนะครับ เกษตรอำเภอโพธิ์ประทับช้างนะครับ สำหรับด้านการเกษตรนะครับของอำเภอโพธิ์ประทับช้างนะครับ เราก็มีจุดเด่นที่สำคัญเลยนะครับ แล้วก็สร้างเศรษฐ กรที่ซึ่งทำสวนแล้วนะครับ ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ครัวเรือนนะครับ
อ่าแล้วไม่ปล่อยเขาด้วยอะช่วย
บอกแล้วเขากินแล้วนะกินแล้วเขาเขากินหมดเลย
นี่เขาเรียกอะไร อันนี้อะไรนะพี่
ไหนท่าข่อยครับ
ท่าข่อย
ครับ
เนี่ยส้มโอท่าข่อยจะ ออกกลีบสีชมพูนะฮะแล้วก็จะหวาน
ครับครับ ครับ
หวานชื่นใจ
ครับ
<laughs>